คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับมาต่อกันที่ EP 3 นะครับ เพื่อเนื้อเรื่องจะได้ต่อเนื่องนะครับ อาจารย์ช้าก่อนท่านยังไม่ได้บอกแตะเลยนะครับ นะฮะ ไปแล้วครับ เทพเซียนไปแล้ว เนื้อเรื่องจะเดินยังไงต่อนะฮะ อีเฟยหงก็ตื่นจาก ที่หลับพอดีที่ตกลงมานะครับสลบไปแล้วก็ตื่นฟื้นพอดี เกิดเหตุการณ์พอดีเลย นักฆ่าจะมาฆ่าตอนหลับ
คิดจะหนี ข้ายังไม่ได้รับปากเลยนะ ยืนเฉยทำอะไร
อาเซิงมาช่วยนะครับ
คนเขาเตรียมฆ่าเจ้าก็ตอบโต้เซ
อาเซิงมาช่วยไม่งั้นอีเฟยหงเสร็จเอาแล้วนะครับ จากต่อสู้เป็น turn based นะครับให้แตะตรงไหนแตะเดียวเราก็แตะไปนะครับ อ๋อเราเลือกว่าเราจะโจมตีใครตามสไตล์ของเกม turn based นะฮะเราจะโจมตีตัวละครตัวไหนก่อนเราเลือกเอาเลย โจมตีตัวโน้นก่อนนะครับฆาตกรมีสองตัวละครนะครับ
หลังจากที่สภาวะเจ้าดี การต่อสู้ก็จะดูง่ายขึ้นมาก
ทำไงต่อ เราแตะเลยนะครับ แตะตัวละครได้ไหม ขอต้องแตะอาวุธก่อนไหม ต้องแตะอาวุธแล้วก็มาแตะที่ตัวละคร แล้วก็เริ่ม ใครที่เคยเล่นเกม turn based มาแบบเดียวกันเลยครับ
การตายเพื่อลัทธิมารถือเป็นเกียรติของข้า
ไปแล้วนะครับ เสร็จหมดทั้งคู่แล้วก็จัดการฆาตกรทั้งคู่ได้ item มานะครับเยอะแยะเลย
เห็นเจ้าปลอดภัย ก็โล่งอกไปที ข้ายังนึกว่า
พอแล้ว อาเซิงเด็กดี ข้าก็ยังอยู่ดีไม่ใช่หรือ เลิกร้องได้แล้ว หากยังร้องอีกหน้าตาก็เละเทะหมดแล้ว จริงด้วย อาเซิง ทีแรกตอนเสร็จภารกิจ ก็คิดซื้อปลาไม่นึ่งมาฝากเจ้าแท้
เฮ้ย เจ้าเกือบตายอยู่แล้ว ยังมัวคิดถึงป่าเมื่อยอะไรอีก เจ้าไม่เป็นไรแล้วนะ
ๆ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว พอได้ต่อสู้สักหน่อยก็สบายตัวเลย
ไม่เป็นไรก็ดี ประมุขเรียกตัวผู้อาวุโสทุกคนมารวมกันแต่เช้าตรู่ไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน เกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านเฉาเมียว ทำไมศัตรูถึงตามมาถึงสมาพันธ์เทพได้
ทีแรกข้ากับเย่หลินซวงไปช่วยใต้ซือผู่จือ แต่นางกลับคว้าอาวุธดูดโลหิตผลักข้าตกหน้าผา
เช่นนั้นหรือ คาดไม่ถึงเลยว่า ศิษย์พี่เย่ เอาเถิดเอาเถิดรอดชีวิตกลับมาก็ดีแล้วอย่ามัวแต่ชักสีหน้า ยิ้มแย้มหน่อยเถอะ
ได้ เช่นนั้นข้าขอใช้สีหน้าเบิกบาน ดูซิว่าใครต้องการฆ่าข้ากันแน่
เฮ้ยเฮ้ยหน้าตาอมทุกข์ไม่ใช่แบบนี้ แต่ข้าก็อยากรู้นะ ครั้งนี้เป็นใครเล่า
เอาละครับให้แตะที่มองดูว่านักฆ่าผู้นี้เป็นใครไปดูหน้ากันนะครับ ว่านักฆ่าเป็นใครเปิดหน้าปั๊บให้เราแตะนะครับ แตะปั๊บแล้วแตะอีกทีหนึ่งอาวุธ
นี่ใคร หน้าไม่คุ้นเลย
นี่ใครนะ อ๋อ นึกออกแล้ว นี่หลานชายของท่านเฒ่ารองที่หน้าห้องนี่
ทั้งสมาพันธ์เทพไม่มีคนแปลกหน้าเช่นเจ้า
เอาละพวกเราเอาไปก่อนแตะที่ นี่นะครับคำพูด
ยิ่งนึกยิ่งโมโห ทำไมข้าถึงดูไม่ออกนะว่าเขาเป็นจารชน
นะครับในสำนัก สมาพันธ์เทพนี่มีไส้ศึกอยู่นะฮะ
นะ สมาพันธ์เทพตัวเจ้ยอย่างข้าคู่ควรที่จะลงมือกับลัทธิมารซ้ำแล้วซ้ำเล่างั้นหรือ
ลัทธิมารเข้ามาแทรกแซงอยู่
ว่ามีความลับอะไร
เนี่ย
ไม่เหมือนนี่ ทำไมดูแล้วเจ้าก็ธรรมดา
เหมือนซีรีส์จีนนะครับเหมือนซีรีส์จีนหนังจีน
ข้าก็อึดอัดมากนะ
อะไรประมาณนั้นเลย
หรือเพราะว่า หน้าตาดี เช่นนั้นก็ควรค่าที่จะฆ่าหลายทีหน่อย
เอ้ยถือว่าข้าไม่ได้ถามแล้วกัน เสียแรงที่ข้าเป็นกังวลว่าเจ้าไม่ฟื้น คิดมากไปสินะ เฮ้ย เอาละไปเถอะ ข้าเห็นว่าเจ้าเองก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วปิดคดีหมู่บ้านชาวเมียวเสียเถอะ
ไปต่อนะครับก็ได้ก็ใช่ต้องรายงานสักหน่อยแล้วแตะเลยนี่
ไปเถอะ พวกเราไปจัดการเอกสารคดีหมู่บ้านชาวเมียว
ตอนนี้ต้องอ่านเองแล้วนะครับ นะอ่านเอง นะฮะ จดบันทึกวันที่2เดือน9ได้รับคำสั่งให้ไปเนี่ยสรุปภารกิจผู้จื่อไม่ทราบที่อยู่เย่หลิงซวงทรยศมุกดูลหิตไม่ทราบที่อยู่นะครับนี่ครับผลสรุปของภารกิจออกมาแล้ว นะฮะ เคสสุดลับ นะแตะที่ว่างเปล่า นะ ภารกิจต่อไปน่าจะอยู่ในนี้นะครับนี่ อ๋อไม่ใช่ ส่งรายงานภารกิจ
แท้เรื่องหมู่บ้านชาวเมียวซับซ้อนขนาดนี้เลยหรือ โดยเฉพาะสิ่งที่เย่ ขอโทษนะ
นางลงมือฆ่าข้าต้องมีเหตุผลแน่ ข้าต้องสืบให้รู้ความ
ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้ ข้ายังกังวลว่าเจ้าจะใจอ่อน ตอนนี้ข้าวางใจเจ้าแล้วล่ะ ไปละ เมื่อกี้ตอนที่ต่อสู้ข้าเห็นว่าเจ้าต่างไปมาก หรือว่านางทำอะไรเจ้า ต้องไปดูหินประกาศสิทธิ์เสียหน่อย อย่าให้มีผลกระทบต่อการฝึกฝน
เฮ้รอข้าด้วยแต่เลย
ไปกัน พวกเราไปที่หินประกาศสิทธิ์อย่าให้กระทบการฝึกฝนเด็ดขาด
โอ้เส้นทางนี่ยังกระทางด่วนลอยฟ้าเลยฮะเนี่ย นะครับ เหมือนทางด่วนลอยฟ้าเลย
เอ๊ะ ฝึกปราณขั้นหนึ่ง เจ้าอัพขั้นเขตแดนตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนเจ้าไป หมู่บ้านเฉาเมียวเพิ่งแรกเปิดชีพจร ตอนนี้ถึงกับฝึกปราณขั้นหนึ่งแล้ว
อัพเขตแดนแล้วงั้นหรือ งั้นเคล็ดวิชาที่ก่อนนี้ยังคิดไม่ตก ก็บรรลุตามครรลองแล้วสินะ
ข้าลองดูหน่อย
หลังอัพขั้นเลเวล อย่าลืมเรียนเคล็ดวิชาให้ทันล่ะ
แตะเลย แตะเลยนะครับ
การเรียนเคล็ดวิชาสามารถตีบวกเวทที่มีอยู่ได้
เหมือนอย่างที่คิด
ทำไมเจ้าอัพขั้นเขตแดนเร็วขนาดนั้น
และยังสามารถตระหนักรู้เวทใหม่
ไม่รอข้าบ้างเลย
ได้ด้วย เก่งปะล่ะ
อาเซิงอย่าเพิ่งรีบร้อน ต่อไปพวกเรามาฝึกด้วยกัน รอฝึกวรยุทธ์สำเร็จ พวกเราร่วมท่องแดนเทพ มารร้ายปีศาจก็ต่อก่อนไม่ได้
เจ้าต้องรักษาคำพูดนะ ถูกแล้ว ตอนนี้เจ้าก็ฝึกปราณสำเร็จ ข้าคิดอะไรดีๆได้ละ มาเร็วเข้า
รอข้าด้วยที่ไหนนะนี่ไป
นี่
นะครับ
เก็บเป็นความลับนะ ตามข้ามาก็รู้เอง
เกมเล่นไม่ยากนะครับ เหมือนเราดู ซีรีส์แล้วก็เดินไปตามเนื้อเรื่องนะครับตัวละครเราจะเดินไปตามเนื้อเรื่อง ซึ่งมีไทม์ไลน์ไว้ให้ มีสัตว์เลี้ยงนะครับมีสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็เติบโตเป็นจิ้งจอก กี่หางอ่ะ3หางอ้าวไม่ใช่ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มานะครับ
นี่ก็คือเซอร์ไพรส์ที่อาจารย์เตรียมให้เจ้า เลือกเอาสักชิ้นเถอะ เจ้า
อ๋อ
อย่าห่วงเลย พวกมันซื่อสัตย์กันมาก ไม่มีทางทรยศเจ้าแน่
มีสัตว์เลี้ยง3ตัวให้เลือกอาเซิงเอามาให้นะครับ
ขอบคุณนะ อาเซิง
เกรงใจกันเกินไปแล้วนะเฮ้ยพูดอะไรเลี่ยนนัก เลิกแล้วเข้าเถอะ
เลือกปีศาจต้นไม้ ผีน้อยแล้วก็3หาง เลือก3หางดีกว่าดูเท่ดีนี่
สายตาดีเลยนะ ต่อไปมันจะคอยอยู่เคียงข้างเจ้า ต้องดูแลมันให้ดีล่ะ
นี่ไง นี่นะครับได้3หางมาแล้วนะครับ เนี่ย ก็มีสมรรถนะประมาณนี้เลยนะครับ เพิ่ม ATK 1311 แล้วก็ power นะ PATA ก็คือ power นะครับ power ATK power attack นั่นเอง power attack แล้วก็ power defense PDEF ก็เป็น power defense นะครับพลังป้องกัน 990 พลังต่อสู้ 1311 แล้วก็ HP นี่คือพลังชีวิต 990 SPI นี่น่าจะเป็นพลังเวท 990 ใช่ป่ะไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ speed นี่คือความเร็ว 1265 โอเคกดที่ว่าง
ยินดีที่เจ้าได้รับอสูรเวทตัวแรก มันเป็นเผ่าเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเจ้าเลยล่ะ รีบไปดูเถอะ
แตะไปที่
เห็นไหมล่ะ
จิ้งจอก3 หาง
อสูรเวทที่พบของเจ้าอยู่ตรงนี้หมดเลย
แต่ไหนต่ออันนี้ เขาให้เราดูเฉยๆครับแล้วก็แตะกากบาทนะครับแตะกากบาทตรงนี้นะครับ
ตามการอัพขั้นเลเวล อสูรเวทก็จะแกร่งขึ้น
เนาะอัพเลเวลให้
แต่นี้เป็นต้นไป
สัตว์เวทได้
มันจะเป็นผู้ติดตามเจ้าเร่ร่อนบนแดนเทพตลอดทางเลยล่ะ
โอ
รีบไป้ขอบคุณอาเซิงสิ
ขอบคุณอาเซิง ต่อไปได้ของขวัญแดนเทพนะครับวันที่1นั่นคือการ อ๋อถ้าซื้อ29บาทนะครับ35ก็ได้ซื้อ35บาทมูลค่า 2,880 ตำลึง เนี่ย ลดราคาเหลือ28บาทซื้อทันทีไม่เอาแล้ว
หมดกันหมดกัน
ขอฟรีก่อน
ถูกจับได้คาหนังคาเขา เฮ้ย ขายหน้าชะมัด
อาเซิงมาช่วย
แย่งอสูรเวทที่ข้าฝึกฝนไปแล้วยังคิดหนีไม่ง่ายชนะหรอก
สหายท่านนี้ เจ้าเข้าใจผิดแล้ว อาเซิงเป็นคนยกอสูรเวทนี้ให้ข้าฮะอาเซิง
ยกให้เจ้าก็จริง แต่อสูรเวทนั่น ไม่ใช่ของข้า
เอาอสูรเวทสุนัขของข้าไปให้คนอื่น
นี่เจิงซูซู
ทำเกินไปแล้ว
สหายอย่าเพิ่งวู่วามไป เอ้าต้องสู้กันหน่อยแล้ว
<laughs> อย่าพลาดโอกาสละ จึงซูซูมาลองพลังของเวทอันใหม่ดูสิ
เจิงซูซูมาลองพลังหน่อย แตะเลยตามที่ไกด์นะครับ ให้เลือกตัวละคร ซัดเจิงซูซูเลย
การโจมตีธรรมดาของอสูรเวทล่ะ ตีโดนมันตัวเนี่ยเจ็บจะตาย รีบกดเพื่อลองเถอะ
อัดเจิงซูซูก่อนเลย ก็มีตีหมู่ด้วยนะครับมีตีหมู่กับตีเดียว ตาเราแล้ว ตีกลุ่มนะครับตีกลุ่มใช้สายฟ้าตีกลุ่มนะครับ ตีกลุ่มเลย ไงต่อ ใช้ดาบ ตีเจิงซูซู อ๋ออาเซิงตีอาเซิงใช้สายฟ้าตีอ๋อเพิ่มพลังนะครับ อาเซิงเพิ่มพลัง แล้วก็อี้เฟยหงเนี่ยเป็น คนที่ใช้พลังดาบ
มันเลือกเจ้าเป็นนาย ข้าก็ไม่ฝืน
เจิงซูซูยอมนะครับ
เรื่องท่านนี้ อย่าเศร้าเลย อสูรเวทนั่นเดี๋ยวก็มีมาเอง
ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ อสูรเวทสามตัวนี้
เจิงซูซูเซ็งเลยทำหน้าเซ็งเลยคอห้อยเลย
คือผู้มีการประเมินสำหรับเข้าร่วมสมาพันธ์เทพ ข้าบักบั่นหามาได้ ไม่คิดเลยว่า
การหาอสูรเวทมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา พวกเราก็อยากคืนให้หรอกนะ แต่อสูรเวทมันไม่ยอม อย่าเสี ยใจเลย ครั้งหน้าพยายามใหม่
<laughs> พวกเราไปก่อนละไม่รบกวนเวลาหาสูตรเวทของสหายแล้ว
สวรรค์เอ๋ย เหตุใดทำกับข้าเช่นนี้
เจงซูซูเซ็งเลย
อสูรเวทดีๆถูกคนขโมยไปซะได้
อาซังอาซังตอนปะทะกับศัตรูเมื่อคู่ข้ารู้สึกว่า เหมือนลมปราณคล่องแคล่วขึ้นมาก
จริงเหรอ <laughs> รู้สึกเช่นไร บอกมาเร็วเข้า
ได้ข้าจะลองดู
ว้าว
ยังไกด์อยู่นะครับ
ระดับพัฒนาขึ้นอีกแล้ว
เกมยังไกด์เราอยู่
รีบกดขั้นเพื่อดูสิ
ขอกดเข้าไปดู อะไรเอ่ยฝึกลมปราณขั้นที่1ให้เราแตะนะครับ
บรรลุการเลื่อนขั้นแล้ว เยี่ยมไปเลย
เลื่อนระดับ
กดเลื่อนขั้น เจ้าก็จะเป็นคนที่อาเซิงยังรอเจ้าจนตาเกอร์อยู่เลย รีบไปหาเธอสิ
ฝึกลมปราณขั้นที่2อัพขั้นเขตแดนทางไงต่อไปกดที่ใดก็ได้ กดที่ใดก็ได้
อาเซิงยังรอเจ้าจนตาเกอร์อยู่เลย รีบไปหาเธอสิ
เสียงโลดแล่นจริงๆรู้สึกสบายไปทั้งตัว
มิน่า แค่สองกระบวนท่าก็เอาชนะเพื่อนผู้นั้นได้ มาเจอกับเจ้า เขาช่างน่าสงสารนัก
<laughs> จริงด้วยทำไมสมาพันธ์เทพไร้ผู้คนเช่นนี้
ก็เพราะพวกลัทธิมารเที่ยวปล้นชิงวัตถุเทพเพื่อเปิดผนึกเทพอสูรทำเอาชาวบ้านอยู่กันไม่เป็นสุข ยอดฝีมือสมาพันธ์เทพออกทำภารกิจกันพร้อมหน้าแล้ว เฮ้ย น่าเสียดายมุกโดดโลหิตถูกคนทรยศนั่นเอาไปได้
อาซังมุกดูดโลหิตไม่อยู่กับนาง
เจ้ามอบมุกดูดโลหิตให้นางก่อนที่จะตกหน้าผาไปแล้วไม่ใช่หรือ เหตุใดไม่อยู่กับนาง
ลิขิตฟ้าแพร่งพรายไม่ได้ แต่ก็นะ รอข้าดูมวลลับเฉาเมียวก่อนก็คงรู้เอง
เจ้า แอบดูม้วนสารลับ
เบาเสียงหน่อยปลาเหมยนึ่งหนึ่งมื้อห้ามพูดเด็ดขาด
นั่นแน่มีติดสินบนอาเซิง ด้วยปลาเมย
สองมื้อมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ไปตำหนักมิติไปตำหนักมิติเพื่อหาม้วน
ประมุขไปที่โถงประชุมหมอทำธุระพอดี
เดี๋ยวประมุขก็กลับมาแล้วเจ้ารีบเข้าหน่อย
สารของหมู่บ้านนะฮะ
ข้าไม่อยากเข้าคุกเซียนเพื่อแอบดูม้วนสารลับหรอกนะ
เข้าใจแล้ว
ไปดูสารลับสำนักเทพ
เชื่อมือข้าเถอะนา
ในหมู่บ้านเมียวอะไรเนี่ยชาวเมียวอะไรเนี่ย
ข้าจะช่วยเจ้าเฝ้ายามเอง เจ้ารีบเปิดประตูไวๆหน่อย
เปิดประตูเลยลากตามแบบเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ข้าจัดการตรงนี้เอง
นะฮะ
เจ้ารีบเข้าไปหาเอกสารดู
ดูหนังจีนได้เรื่องหนึ่งนะโอเคครับสำหรับ EP 3 ก็ไว้ประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ EP
เรื่องหมู่บ้านเฉาเมียวเหมือนถูกยกระดับความลับ
4 นะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าสนพวกนั้นเลย รีบเข้า เดี๋ยวก็มีคนมาหรอก